เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานว่า Terra Luna หลุดจาก 100 อันดับแรกราคาของ Luna หยุดชะงักหลังจากการเก็งกำไรในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Terra Luna ถูกกีดกันออกจาก 100 อันดับแรกของคริปโตเคอเรนซีตามมูลค่าตลาด หลังจากที่ล้มเหลวในการเติบโตณเวลาที่เผยแพร่ Luna อยู่ในอันดับที่ 106 ของสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุด โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 306 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาของเหรียญลูน่าหยุดชะงักหลังจากการเก็งกำไรในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากแผนการลดหย่อนภาษี 1.2% ของ LUNC ดึงให้ราคาของมันนั้นพุ่งสูงขึ้น หลังจากการเทขายราคาของลูน่าได้กลับมาอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนอีกครั้ง โดยแสดงการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีเลยลูน่าเป็นโทเค็นดั้งเดิมของการทำซ้ำครั้งที่ 2 ของบล็อกเชน Terra ซึ่งฟื้นคืนชีพหลังจากการระเบิดของ Terra ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งลบมูลค่าไปถึง 60 พันล้านดอลลาร์ การสืบสวนการฉ้อโกงต่อ Terraform Labs บริษัทที่พัฒนาบล็อกเชนและ do kwon ผู้ก่อตั้งบริษัทได้เกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายบล็อกเชนแบบเก่าถูกรีแบรนด์เป็น Terra Classic ซึ่งมีโทเค็น Luna Classic LUNC และเหรียญ Stable Coin ของ USDC ตามที่รายงานโดย U-Today อัยการเกาหลีใต้ รายงานว่ามีการย้ายบิตคอยน์จำนวนมากกว่า 3,313 BTC จากกระดานแลกเปลี่ยน KuCoin และ OKX โดยกระเป๋าเงิน EFL เมื่อเร็วๆนี้ ควอนกล่าวล่วงหน้าว่าสร้างกระเป๋าเงินใหม่สำหรับ Terra Luna Foundation กาบซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่อยู่เบื้องหลัง Terra ไม่ได้มีเจตนาตบหลังนักลงทุนแล้วลูบหัวที่หลัง อย่างไรก็ตามเควอนปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดจนถึงทุกวันนี้ และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 0.01314528 บาท ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 17.34% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ในฝั่งราคาของเหรียญ USDC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 1.24889214 บาทไทย ราคาบวกเพิ่มขึ้นมา 7.33% ในฝั่งของเหรียญ Luna 2 หรือ Luna ตัวใหม่นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 97.6728 ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 5.80% และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ